PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกับกบนอกกะลาครับ สารคดีให้ความรู้ดูสนุกครับ ที่จะพาคุณผู้ชมออกท่องโลกกว้างครับ ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์แบบนี้ครับ เวลาดี หกโมงเย็นทางช่อง PSI ครับ วันนี้นะครับผมจะขอพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์ครับ พูดแล้วนะครับ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกกลัวนะครับ ในชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ที่เราอาจจะได้ยินตามข่าวต่างๆ หรือว่าเห็นตามภาพยนตร์ต่างๆนะครับพูดถึงรังสีนิวเคลียร์แล้วนะครับ คุณผู้ชมอยากจะบอกว่ารอบตัวของเรานะครับ เต็มไปด้วยรังสีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรังสีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เราไม่สามารถมองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้ารังสีนิวเคลียร์กันครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าในประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีเตาปฏิกรณ์รังสีประเภทนี้อยู่นะครับ แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆต่อประเทศชาตินะครับ วันนี้แหละครับเราจะมาดูว่าวิธีการจัดการนะครับ กับรังสีที่เรียกว่ามนุษย์สร้างขึ้น และรังสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เขามีวิธีการดูแลรักษารังสีเหล่านี้อย่างไร ติดตามในกบนอกกะลาวันนี้ครับ